พี่ยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งเหมือนเดิมนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็มีรถเข้ามามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ สีขาวด้านหลังของจ๊ะจ๋าเลยนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Tritan ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์วิ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็เลยหยิบยกมาให้พี่น้องสุคนนะคะ ได้เบิ่งได้เห็นสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของอยากจับจองอยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะขอให้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มบ่ต้องใส่เงินในการออกรถนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสิพาลูกค้าไปเบิ่งภายนอกภายในนะคะรถคันนี้กันเลยตามมาเลยจ้า มาเบิ่งรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้กันนะคะ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ เป็นสภาพรถเดิมๆบ่ทันเก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเป็นรถพึ่งเขาจ๊ะจ๋ากับฝ้าวมารีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันเลยนะคะ เป็นรถที่นะคะไม่วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่แล่นเพียงหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ รอแค่คัดสีฉวีวรรณอาบน้ำปะแป้งนะคะ รับรองและรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ สภาพป้ายแดงอย่างแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้และสนใจนะคะ ที่ผู้ชมทางบ้านที่เบิงอยู่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะบ่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพนะคะก็สามารถซื้อได้สามารถจัดไฟแนนซ์ฝากเส้นต่างจังหวัดใดนะคะ หรือลูกค้าบ่สะดวกมากรับรถด้วยตัวเองเราก็มีเฮาก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยเนาะอ่ามาเบิ่งนะคะในรายละเอียดนะคะ ส่วนรอบตัวรถนะคะ ลูกค้า อันนี้คือไต่สุ่มล้อนะคะ อันดับแรกนะคะ เป็นสภาพเดิมๆมาพร้อมแม็กอัลลอยจากโรงงานแบบนี้นะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะ พร้อมยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ พร้อมมากับตัวรถเลย รถแทบจะบ่ได้วิ่งนะคะ เพราะว่าไมล์เพียง หนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาดูส่วนไฟนะคะ ไฟตาของเขาจะเป็นไฟแบบ multi นะคะ reflector นะคะ มาพร้อมไฟ อ่าสปอตไลท์นะคะ คู่หน้าแบบนี้เลย ทะเบียนนี่ลูกค้าก็จะได้ไปเลยนะคะ กับตัวรถ รถก็เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกมาจากโรงงานเลย สีสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ รอเก็บรายละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ อันนี้คือสภาพรถพึ่งเขามาใหม่เนาะจ๊ะจ๋ากะรีบยิบยกมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า มาเบิ่งในส่วนของไต่ซุ้มล้อนะคะ ด้านหน้าฝั่งขวานะคะ สภาพแบบนี้เลยนะคะบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำมาเลยนะคะ เป็นรถ test ได้นะคะ ของบริษัท อ่ามิตซูบิชินะคะ อันนี้เฮากลับไปประมูลมานะคะ ลูกค้า เพราะว่าไม่วิ่งนะคะ แค่หมื่นกิโลหมื่นกิโลเมตร แถมยอดจัดได้เต็มนะคะ ลูกค้าได้สภาพรถใหม่ยอดจัดได้เต็มบ่ต้องใส่เงินออกรถได้รถสภาพป้ายแดงไปบอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ รถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ พี่น้องเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ สภาพกะเท่าที่เห็นนะคะ ไปตามๆกันบ่จกตาแน่นอนนะคะ สภาพตรงปก พร้อมใช้งานนะคะบ่ว่าจะเป็นภาษีพรบนะคะจ๊ะจ๋ากระต่อให้นะคะ แถมพิเศษก็จะมีประกันนะคะให้ลูกค้า warranty หลังการขายให้สามสิบมื้อเนาะลูกค้าก็เอารถไปใส่ยาวๆเอาไปใส่แบบสบายใจบ่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเฮาขายรถเกรด เอ อยู่แล้วนะคะ เอาไปเบิ่งนะคะ รายละเอียดภายในกันค่ะ มาเบิ่งรายละเอียดความเดิมความใหม่ของภายในนะคะ อันนี้สภาพรถนะคะ นี่เป็นแผงประตูนะคะ สภาพเท่าที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ อย่าลืมว่ารถคันนี้ยังบ่เคยผ่านการปรับสภาพนะคะ ยังบ่ได้ล้างยังบ่ได้ทำความสะอาดบ่ทันได้อาบน้ำปะแป้งนะคะ อ่ามาดูแผงประตูนะคะ เป็นสีดำสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก อ่า เป็น push start นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็น อ่าตัวอ่า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เรียบร้อยนะคะบ่ว่าจะเป็นนะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดแบบมาเต็มนะคะ ฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นจอ navigator นะคะ มองกล้องถอยหลัง แล้วก็สามารถเบิ่งแผนที่ผ่านนะคะ หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะเล่น YouTube นะคะ ส่วนแอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ สภาพเท่าที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้าสภาพรถเดิมๆนะคะบ่ช้ำนะคะน่าใช้งานนะคะ เป็นเบาะหนัง หรือด้วยตะเข็บสีขาวค่ะ ลูกค้า อันนี้เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะ สภาพใหม่น่าใช้งานนะคะ ลูกค้าบ่ควรพลาดเลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบตัดสินใจหรืออยากมาดูรถก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งได้เลยนะคะ นะคะ เป็น cab open cab แล้วนะคะสำหรับรถ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เป็นโฉมใหม่หนาใหม่แล้วนะคะ อ่า ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของกะบ่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ารถของเฮามาไวไปไวนะคะ สภาพ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า เพราะว่าเป็นรถไม่วิ่งน้อย สภาพเกรดเอราคาถูก แถมยังผ่อนสบายๆบ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ พี่น้องนะอาจารย์จ๋าก็แนะนำเป็นขอแนะนำเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์สภาพแบบนี้เลยเท่าที่เห็นเลยนะคะอ่าสภาพแบตเตอรี่ก็ไม่ไหม้นะคะรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องบ่มีนะคะ ลูกค้าอ่าให้ลูกค้าเบิ่งไปตามๆกันนะคะ เครื่องยนต์เดิมมากนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ จี ที นั่นเองนะคะบ่เคยผ่านการชนแน่นอนค่ะกลับมาเบิ่งในส่วนของ อ่าน็อตฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเบิ่งไปตามๆกัน ลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วนะคะ สนใจอยากติดต่อเข้ามาหาจ๊ะจ๋าก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เบอร์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ อยากมาเบิ่งรถตัวจริงมาสัมผัสทดลองขับกับมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ บริษัทเปิดทุกมื้อเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ